สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Yamaha XSR เก้าร้อย นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ รุ่นปีผลิต สองพันสิบหก นะครับ สีเทาตรงรุ่นเลยนะครับ รถสภาพสวยมากๆนะครับ เลขไมล์ใช้น้อยนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง สามพันแปดร้อย โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ใครหาอยู่นี่ผมแนะนำเลยนะครับ คันนี้ผมนำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ XSR เก้าร้อย นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อน เดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านเหมือนเดิมนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายเพียง ศูนย์ บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับ ทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ คันนี้กุญแจสองดอก สมุดคู่มือ สมุดรับประกันศูนย์มีครบนะครับ คราวนี้เราลองชมเลขไมล์กันนะครับ สามพันแปดร้อย โลแท้ๆครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ครับ ใครสนใจเจ้า XSR เก้าร้อย สภาพสวยๆ ราคาดีๆ คันนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ